สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอรุณี จำรัสไว นักศึกษาพยาบาลชั้นปีที่ สาม ค่ะ คุณชื่ออะไรคะ
ชื่อกุลธิดาค่ะ
ค่ะ คุณกุลธิดาคะ วันนี้นะคะดิฉันจะมาทำการตรวจช่องท้องให้คุณกุลธิดานะคะ ค่ะ โดยการตรวจช่องท้องนะคะ จะใช้เทคนิคการดูฟังเคาะคลำค่ะ เดี๋ยวจะเริ่มการดูก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ คุณกุลธิดา ค่ะ การดูนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มการดูลักษณะของหน้าท้องนะคะ ลักษณะของหน้าท้องนะคะ ท้องกลม ท้องไม่โต ไม่พบรอยโรคแล้วก็ไม่พบแผล รอยจ้ำเลือดนะคะ แล้วก็ไม่พบแผลผ่าตัดค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการดูการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อหน้าท้องนะคะ ค่ะ การเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อหน้าท้องปกติดีค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการฟังนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มการฟังเอ่อ bowel sound ค่ะ โดยจะใช้ด้านไดอะแฟรมฟังประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีค่ะ ขออภัยค่ะ จะฟังบริเวณ right iliac region ค่ะ ค่ะ พบเสียงการเคลื่อนไหวของลำไส้ แปด ครั้งต่อนาทีค่ะ ในคนปกตินะคะ จะพบเสียงการเคลื่อนไหวของลำไส้ แปดถึงสิบ ครั้งต่อนาทีค่ะ ถ้าต่ำกว่า แปด นะคะ ท้องอืด ถ้ามากกว่า สิบ นะคะ ท้องเสียหรือถ่ายเหลวค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการฟังเสียงผิดปกติหรือบรุยค่ะ จะฟังด้าน bell ค่ะ ฟังเสียง หนึ่งถึงสอง นาทีเช่นกันค่ะ จะฟังบริเวณ umbilical region นะคะ ค่ะ ไม่พบเสียงการเต้นของหัวใจที่มาตามหลอดเลือดแดงค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการเคาะค่ะ ค่ะ จะเริ่มการเคาะแบบมือเดียวก่อนนะคะ จะเคาะทั่วช่องท้องก่อนค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ค่ะ พบการเคาะนะคะ พบเสียงโป่งปกติดีค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการเคาะแบบ shifting dullness นะคะ โดยการเคาะจากด้านจากสะดือนะคะ ออกไปด้านไกลตัวค่ะ เดี๋ยวจะเริ่มเคาะลักษณะของนอนก่อนนะคะ ค่ะ เคาะได้ยินเสียงทึบนะคะ เดี๋ยวให้คุณกุลธิดานะคะ นอนตะแคงตัวก่อนนะคะ ค่ะขออนุญาตนะคะ ค่ะ การเคาะนะคะ จะเริ่มเคาะตั้งแต่สะดือออกมาด้านไกลตัวเช่นกันค่ะ ค่ะ เคาะนะคะ ในท่านอนตะแคงจะได้ยินเสียงโป่งปกติดีค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการเคาะแบบสองมือค่ะ จะเคาะ เอ่อ จะเคาะสองมือค่ะ ซี วี เอ ด้วยวิธีการเคาะแบบกำปั้นค่ะ จะเคาะบริเวณลิบที่สิบสองนะคะ ไม่เกินลิบสิบสองค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เจ็บไหมคะ
ไม่ค่ะ
เจ็บไหมคะ
ไม่ค่ะ
ค่ะ อ่า ไม่พบกรวยไตอักเสบ หรือ เอ่อ ผู้รับบริการไม่เกิดการสะดุ้งตัวค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวให้คุณกุลธิดานอน นอนหงายค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการคลำค่ะ โดยการคลำนะคะ จะมีคลำตื้นและคลำลึกค่ะ เดี๋ยวจะเริ่มคลำตื้นก่อนนะคะ คลำตื้นอ่ะ จะคลำ เอ่อ ประมาณไม่เกินสามเซนติเมตรนะคะ ค่ะ คลำทั่วช่องท้องเลยค่ะ ขออนุญาตนะคะ ค่ะ คำ เอ่อ กดไม่เจ็บไม่พบก้อนนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการคลำลึกนะคะ คลำลงไปประมาณ ห้าถึงหก เซนติเมตรค่ะ เดี๋ยวจะเริ่มการคลำทั่วบริเวณช่องท้องก่อนนะคะ ค่ะ คลำไม่พบก้อนและกดไม่เจ็บค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการคลำตับนะคะ คลำบริเวณ เอ่อ right quadrant นะคะ right ขออภัยค่ะ right upper quadrant ค่ะ แล้วให้คุณกุลธิดานะคะ หายใจเข้าลึกๆนะคะ หายใจค่ะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะ ค่ะ คลำตับนะคะ ไม่พบก้อนแล้วก็ไม่พบตับโตค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการคลำม้ามนะคะ เดี๋ยวให้คุณกุลธิดานะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะ ค่ะ คลำไม่พบก้อนแล้วก็ไม่พบม้ามโตนะคะ ในคนปกตินะคะ จะไม่พบม้ามโตค่ะ ขอบคุณค่ะ